สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 9 มกราคม 2565 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยการอัปเดตสถานการณ์ของนักเตะภายในทีมของเราก่อนเกม FA คัพรอบที่ 3 ที่จะเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางชูสบิรีทาวน์ในคืนวันนี้ เกมนัดสุดท้ายที่ทีมของเราลงสนามมาก็คือ นัดที่เสมอกับเชลซี 2-2 ในเกมบิ๊กแมตช์ของพรีเมียร์ลีกเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยในเกมนัดดังกล่าว เราขาดนักเตะหลายคนเพราะการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นในรายของโจเอล มาติป อาริซอน เบเกอร์ และโรแบร์โต เฟอร์เมโน เช่นเดียวกันกับตัวกุนซืออย่างทางเยอร์เกน คล็อปที่ก็ตรวจพบเชื้อก่อนเกมนัดดังกล่าวด้วย นั่นทำให้ทีมของเราต้องสั่งปิดสนามซ้อม AXA Training Center เป็นเวลา 48 ชั่วโมง เพื่อสกัดการระบาดภายในทีม ก่อนจะกลับมาเปิดสนามซ้อมได้อีกครั้งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ทั้งนี้จากการที่ทั้งเยอร์เกน คล็อปและเป๊ป ลินเดอร์ ผู้ช่วยผู้จัดการทีมของเรายังอยู่ในช่วงกักตัว ก็ทำให้ปีเตอร์ คราวเวียตอีกหนึ่งผู้ช่วยผู้จัดการทีมต้องออกมาทำหน้าที่ในงานแถลงข่าวก่อนเกมกับชูสบิลี่ทาวน์แทน เมื่อถูกนักข่าวสอบถามในงานแถลงข่าวถึงสถานการณ์ของนักเตะที่ติดโควิด -19 ทั้ง 3 คนดังกล่าว คราวเวียตก็ตอบเลยว่ามาติฟอาจจะมีลุ้นกลับมาลงสนามได้ในเกมวันนี้ โจเอล มาติฟได้กลับมาร่วมฝึกซ้อมกับทีมอีกครั้งแล้ว และเราต้องมาดูกันว่าเขาจะพร้อมลงสนามในเกมวันนี้เลยหรือไม่อย่างไร นั่นคือสิ่งที่ผมบอกได้ คราเวียตกล่าว อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าแปลกใจก็คือ นักข่าวได้สอบถามถึงอาการของนักเตะ 3 คน แต่คำตอบของคราเวียตให้กลับมาเฉพาะในรายของมาติฟทำให้เรายังไม่ทราบข้อมูลใดๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาริซอนและเฟอร์เมโน ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ภายในทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวที่ 2 ของวันนี้ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูทัศนะของทางเวอร์กิล ฟานไดค์ปะกหลังตัวหลักของเราถึงเรื่องนี้กันบ้าง ในตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้นำเป็นจ่าฝูงของตารางแต่มีคะแนนทิ้งห่างลิเวอร์พูลของเราไกลถึง 11 แต้มแม้ว่าทีมของเราจะเหลือเกมในมือมากกว่า 1 นัดซึ่งหากชนะในเกมดังกล่าวจะบีบช่องว่างลงมาเหลือ 8 คะแนน เดือนธันวาคมที่ผ่านมาถือเป็นเดือนหฤโหดสำหรับทีมของเราอย่างแท้จริงเมื่อทำแต้มหล่นในเกมกับท็อตแนมฮอสเปอร์และเชลซีขณะเดียวกันก็พลาดท่าเสียทีปราชัยต่อเลสเตอร์ซิตี้ด้วย ในทางตรงกันข้ามแมนเชสเตอร์ซิตี้โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงสามารถเก็บชัยชนะรวดทุกนัดในเดือนสุดท้ายของปีทำให้พวกเขากุมความได้เปรียบในสถานการณ์การลุ้นแชมป์ อย่างไรก็ตามล่าสุดฟานไดค์ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเลยว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้ฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูล drop ลงไปเป็นเพราะอาการบาดเจ็บและการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งแตกต่างจากที่ซิตี้ไม่ค่อยมีปัญหาในประเด็นเหล่านี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้ผ่านเดือนธันวาคมมาได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยนะฟานไดค์กล่าว พวกเขามีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยมากๆและเจอเคสการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 น้อยด้วยซึ่งนั่นมีส่วนช่วยได้มหาศาลเลย ขอยกตัวอย่างแบบง่ายๆตัวผมฟาบินโยและติอาโก อัลคันทาราถูกตรวจพบว่าติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในเวลาเดียวกันนั่นคือ3นักเตะคนสำคัญของทีมทั้งหมดเลยนะ สโมสรใหญ่อย่างลิเวอร์พูลยังคงมีนักเตะดีๆอีกมากมายก็จริงแต่การต้องขาดผู้เล่นไปหลายๆคนพร้อมกันย่อมส่งผลกระทบต่อจังหวะและไดนามิกของเกมในช่วงเวลาเหล่านั้น แม้กระนั้นเราก็ผ่านสถานการณ์เหล่านั้นมาได้แล้วและมันยังมีเกมให้ลงเล่นอีกเยอะในช่วงที่เหลือของฤดูกาลดังนั้นเราหวังว่าทีมของเราจะมีโชคบ้างสำหรับประเด็นเหล่านี้ ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแนวรุกกันบ้างดีกว่า ก่อนหน้านี้ทาง The Athletic สื่อชั้นนำของประเทศอังกฤษก็ได้รายงานข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลกำลังเกาะติดสถานการณ์ของอาร์โน ดานยูมาปีกตัวเก่งของเบียเรอัลอยู่อย่างใกล้ชิด ทางเรือดำน้ำสีเหลืองเองก็เพิ่งคว้าตัวเขามาจากบอร์นมัธเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วและไม่มีความคิดที่จะปล่อยตัวนักเตะออกไปในตอนนี้เว้นแต่จะเป็นสถานการณ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้หากมีสโมสรใดก็ตามที่ยอมจ่ายเงินตามค่าฉีกสัญญาที่ 65 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามล่าสุดทางเควินฟินลิปอดีตดาวยิงระดับดาวซันโวของพรีเมียร์ลีกก็ออกมาเตือนลิเวอร์พูลเลยว่าให้คิดให้เยอะสำหรับดีลนี้เพราะค่าตัวของนักเตะโอเวอร์เกินความเป็นจริงไปมาก ในความคิดเห็นของผมแล้วตัวเลขดังกล่าวมันมากเกินไปนะฟิลิปกล่าว ค่าตัวสูงถึง65ล้านปอนด์สำหรับนักเตะที่เพิ่งได้ลงเล่นได้ดีแค่2ฤดูกาลมันเป็นเงินที่มากแบบน่าเกลียดเลย การทุ่มเงินแบบนั้นอาจจะส่งผลในทางตรงกันข้ามกับที่คุณได้คาดหวังเอาไว้อย่างง่ายๆเลยนะและผมก็คิดว่าเราทุกคนก็คงได้เห็นตัวอย่างกันมาแล้วกับการคว้าตัวเจดอนซานโชของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว ผมมองว่าลิเวอร์พูลเองสามารถดูดีลดังกล่าวเอามาไว้ใช้เป็นบทเรียนได้เลยและมันก็เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าแม้เรดเดวิลจะทุ่มเงินไปมหาศาลแต่ผลลัพธ์ที่ออกมามันก็ยังคงไม่ work ผมเองค่อนข้างจะเป็นกังวลใจเลยนะหากจะต้องทุ่มเงินมหาศาลในระดับนั้นแต่ได้โปรดอย่าเข้าใจหรือตีความผมผิดนะผมเองก็คิดว่าดานยูมาเป็นนักเตะที่ดีเหมือนกัน อย่างไรก็ตามหากคุณสามารถคว้าตัวเข้ามาร่วมทีมได้ด้วยสนนราคาสัก45ล้านปอนด์มันจะดูเหมาะสมมากกว่าแต่ตัวเลข65ล้านปอนด์มันดูสูงเกินไปมันมีนักเตะที่ดีกว่านี้มากมายหากต้องทุ่มเงินในระดับนั้น ไหนๆก็พูดถึงความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันไปแล้วข่าวที่4ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูประเด็นนี้ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันไปเลยกันอีกสักข่าว เมื่อทางเจมี่คาราเกอร์อดีตปะกหลังชื่อดังของทีมเราได้ใช้เวลาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาในการเชิญชวนให้แฟนบอลในสื่อสังคมออนไลน์ให้เข้ามาสอบถามคำถามกับเขาถึงเรื่องใดก็ได้หนึ่งในประเด็นที่มีแฟนบอลยิงคำถามใส่เขาเข้ามาก็คือลิเวอร์พูลสมควรจะเซ็นสัญญาคว้าตัวคูตินโญ่กลับมาร่วมทีมหรือไม่หลังปล่อยให้ทางแอสตันวิลล่ายืมตัวนักเตะไปใช้งานแล้ว ทั้งนี้คาราเกอร์เองก็เคยเป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมเก่าของคูตินโญ่เป็นช่วงสั้นๆในช่วงที่สมัยทั้งคู่ยังค้าแข้งอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์แต่เขากลับมองว่าลิเวอร์พูลคิดถูกแล้วที่ไม่ไปยุ่งกับดีลของดาวเตะวัย 29 ปี ไม่เลยนะลิเวอร์พูลไม่ควรจะเซ็นสัญญาคว้าตัวเขากลับมาร่วมทีมคาราเกอร์ตอบคำถามของแฟนบอลแบบสั้นๆแต่ได้ใจความโดยไม่ได้อธิบายเหตุผลประกอบเพิ่มเติม อย่างไรก็ตามก็มีแฟนบอลอีกท่านหนึ่งได้สอบถามเขาต่อไปว่าทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์ควรจะไปคว้าตัวใครมาร่วมทีมในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ นั่นก็ทำให้เขายอมรับแต่โดยดีเลยว่าอยากจะเห็นทางจู๊ดเบลลิงแฮมมิดฟิลด์อนาคตไกลของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ย้ายมาสวมเสื้อสีแดงเพลิงและมองว่าจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ perfect ของสโมสร หากให้ผมเลือกนักเตะมาร่วมทีมได้หนึ่งคนนะหรอผมขอเป็นทางจู๊ดเบลลิงแฮมของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็แล้วกันนะ คาราเกอร์ตอบ แต่หากมันเป็นช่วงตลาดซัมเมอร์ผมเองก็โอเคเหมือนกันนะ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูเรื่องกำลังเสริมให้กับทีมของเราหลังได้นักเตะใหม่แต่หน้าเก่าเข้ามาเพิ่มตัวเลือกอีกหนึ่งคนแล้ว ทั้งนี้มันไม่ใช่การซื้อแข้งใหม่เข้ามาเสริมทัพ หากแต่เป็นทางเลห์ตัน คล้าร์กสันมิดฟิลด์อนาคตไกลวัยเพียง 20 ปีของเราที่กลับมาจากการยืมตัวที่แบล็กเบิร์นโรเวอร์เมื่อ 2 วันที่แล้ว ปีเตอร์คราวเวียตผู้ช่วยผู้จัดการทีมของเยอร์เกนคล็อปเป็นคนออกมายืนยันเองเลยว่า อาจจะมีนักเตะที่กลับมาจากการยืมตัวได้ติดทีมไปเจอกับชูสบิลี่ทาวน์ในคืนวันนี้ด้วย ซึ่งแม้ว่าเขาจะไม่ยอมเปิดเผยชื่อออกมา แต่ทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรก็เชื่อว่ามันคือทางคลาร์กสันนั่นเอง แน่นอนว่าก่อนอื่นเลยผมอยากจะพูดถึงสถานการณ์เรื่องการปล่อยยืมตัวนักเตะออกไป เมื่อในตอนนี้เราได้นักเตะที่ปล่อยยืมตัวกลับมาแล้ว1คนนะ คราวเวียตกล่าว บางทีเขาอาจจะมีชื่อในเกมคืนวันนี้เลยก็ได้ แต่ผมต้องขอโทษด้วยที่ผมไม่สามารถจะเอ่ยชื่อของเขาณตรงนี้ได้ ได้โปรดเข้าใจสถานการณ์ของผมด้วย แต่ผมคงบอกชื่อออกมาไม่ได้ มันชัดเจนว่าเรามองหาตัวเลือกสำหรับเกมในคืนวันนี้ เรามองจากทุกทางและเราก็พบว่าเรามีนักเตะเพียงพอที่จะสร้างทีมเพื่อลงสนามในเกมนัดนี้ได้ นั่นคือสถานการณ์ของเรา นี่จะเป็นเกมที่น่าตื่นเต้นสำหรับเราเลยนะ ผมบอกพวกคุณไปแล้วว่า ผมคิดว่าชูสบิลี่ทาวน์เป็นทีมที่ดี และแน่นอนว่าพวกเขาจะพยายามสร้างปัญหาให้กับเราเป็นอย่างมาก ดังนั้นงานของเราก็คือต้องหาทางแก้ไข และพยายามเล่นฟุตบอลให้ได้เหมือนอย่างที่เราต้องการ ไอเดียของเราก็คือการครองเกมให้ได้ และแย่งบอลกลับมาให้เร็วที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ เรายังมีแนวความคิดที่จะบุกขึ้นหน้า พยายามหาทางจบสกอร์ และนั่นคือสิ่งที่เราจะพยายามทำ อย่างไรก็ตามเราเองก็รู้ดีว่านี่จะไม่ใช่เกมที่ง่ายเลย แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ